Traffic Channel TV Online.
สวัสดีครับผมลูกเสือนาวีกิติคุณสันคล่องครับ วันนี้มีกิจกรรมดีๆของกิจการลูกเสือ เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่อำเภอสองจังหวัดแพร่ครับ ซึ่งในครั้งนี้มีการฝึกอบรมลูกเสือจิตอาสาในปีพุทธศักราช 2564 ในช่วง Breaking News ของ Traffic Channel TV Online ไปพบกับนักข่าวภาคสนามครับ สำนักงานส่งเสริมการศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยกศน.จังหวัดแพร่ จัดฝึกอบรมโครงการลูกเสือจิตอาสาพระราชทาน ประจำปี 2564 เพื่อพัฒนาบุคลากรทางการลูกเสือให้มีความรู้ความเข้าใจ ในหลักและวิธีการโครงการจิตอาสาพระราชทาน เมื่อวันที่ 21 ธันวาคม พุทธศักราช 2564 นางสาวสุนทรีเติมขุนทศ เป็นประธานพิธีจุดเทียนบูชาพระรัตนตรัยและพระบรมรูปรัชกาลที่ 6 กล่าวเปิดโครงการลูกเสือจิตอาสาพระราชทาน ประจำปี 2564 พร้อมด้วยนางสาวชฎาพร ขันติวราพันธ์ ผู้อำนวยการสำนักงานส่งเสริมการศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยหรือกศน.อำเภอสองจังหวัดแพร่ กล่าวรายงานวัตถุประสงค์การฝึกอบรม จัดขึ้นระหว่างวันที่ 20 ถึงวันที่ 23 ธันวาคม พุทธศักราช 2564 ณ ห้องประชุมภายในสนามกีฬาองค์การบริหารส่วนตำบลแดนชุมพล อำเภอสองจังหวัดแพร่ สำนักงานลูกเสือแห่งชาติได้รับพระมหากรุณาธิคุณจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานตราสัญลักษณ์ลูกเสือจิตอาสาพระราชทานเมื่อวันที่ 12 เมษายน พุทธศักราช 2564 สำนักงานลูกเสือแห่งชาติจึงได้กำหนดจัดโครงการลูกเสือจิตอาสาเพื่อพัฒนาบุคลากรทางการลูกเสือให้มีความรู้ความเข้าใจหลักการและวิธีการของโครงการและขยายผลสู่โครงการสู่สถานศึกษาทั่วประเทศเพื่อส่งเสริมลูกเสือจิตอาสาพระราชทาน พัฒนาบุคลากรลูกเสือให้มีความสามารถ ฝึกอบรมลูกเสือและตั้งหน่วยลูกเสือจิตอาสาพระราชทานในสถานศึกษาได้ และส่งเสริมให้ลูกเสือน้อมนำหลักการและวิธีการลูกเสือจิตอาสาเพื่อนำความสามารถไปใช้ให้เกิดประโยชน์แก่ชุมชนและส่วนรวมได้อย่างมีประสิทธิภาพสูงสุด ทั้งนี้เพื่อเป็นการถวายความจงรักภักดีแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ประมุขของคณะลูกเสือแห่งชาติ และเป็นการส่งเสริมสนับสนุนการสร้างจิตสำนึกที่ดีให้กับลูกเสือเป็นพลเมืองที่เข้มแข็ง ได้ร่วมทำกิจกรรมจิตอาสาบำเพ็ญประโยชน์ต่อชุมชนอย่างต่อเนื่องและยั่งยืน มีจิตสาธารณะ ตามกฎและคำปฏิญาณของลูกเสือ ในการนี้จัดฝึกอบรมแบบเดินทางไปกลับ อบรมระหว่างวันที่ 20 ถึงวันที่ 23 ธันวาคม 2564 ผู้เข้ารับการอบรมประกอบด้วยผู้อำนวยการสถานศึกษา สำนักงานส่งเสริมการศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยหรือกศน.จังหวัดแพร่ กศน.อำเภอ2 กศน.อำเภอร้องกวาง กศน.อำเภอหนองม่วงไข่ กศน.สูงเม่น จำนวนลูกเสือที่เข้ารับการฝึกอบรมทั้ง 8 ตำบล ได้รับความอนุเคราะห์วิทยากร แกนนำจิตอาสาพระราชทานจำนวน 40 คน โดยการฝึกอบรมลูกเสือจิตอาสาพระราชทานในครั้งนี้ ทางรพ.สต.บ้านแดนชุมพล ส่งเจ้าหน้าที่เข้าตั้งจุดคัดกรอง สวมชุด PE นำชุดตรวจ ATK มาตรวจคัดกรอง ผู้เข้ารับการฝึกอบรมลูกเสือพระราชทานในครั้งนี้ เพื่อเป็นมาตรการแนวทางในการปฏิบัติตามประกาศคำสั่งป้องกันและควบคุมการแพร่ระบาดของโควิด -19 ราเชน โชติถนอมกิจ ผู้สื่อข่าวจังหวัดแพร่รายงาน
Traffic Channel TV Online.